เออทางนี้ชัด เติมด้วยเกลือ <laughs> สูตรวัวขุนนะคะที่ฟาร์มพี่ฟาร์มชื่ออะไรนะ ชื่อฟาร์มอะไรนะฟาร์มพี่ พี่ตั้งชื่อฟาร์มหรือยัง ยังไม่มีบอก
ปุ๊บปั๊บฟาร์ม
ปุ๊บปั๊บฟาร์ม อ๋อปุ๊บปั๊บฟาร์มนะคะที่อำเภอ ราศีสไลใช่ไหมพี่
วันไหน
อ๋อเขตอุทุมพรพิสัย ปุ๊บปั๊บฟาร์มสุดยอดเลยนะคะวัวขุนสูตรอาหารวัวขุน มีเกลือใส่ด้วย เพื่อความเข้มข้นของอาหารวัวขุนนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเลือกใช้เครื่องผสมอาหารสัตว์แนวนอนขนาดสองร้อยกิโลนะคะ ผสมได้บ่อยๆหลายๆครั้งแล้วแต่สูตร สวัสดีค่ะ โอ้ผู้ช่วยมาอีกแล้ว
เอานี่ยังไม่หมดเลยเว้ยไหวแล้วตักพอวันเบิดอยู่
ชื่อน่ารักเนาะปุ๊บปั๊บฟาร์ม สนใจมาดูได้นะคะที่ปุ๊บปั๊บฟาร์ม อำเภออุทุมพรพิสัย สนใจวัวขุนสนใจสูตรอาหารวัวขุนนะคะ เชิญชมฟาร์มได้ปุ๊บปั๊บฟาร์ม อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกประหยัดเวลา เครื่องทุ่นแรง จากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์ เครื่องเบาแรงไม่ใช่ทุ่นแรงเนาะเครื่องเบาแรง
ใส่นอกถูกว่าฟาร์ม อันข้าจิข้าตัวเอ๊ะว่าฟาร์มมันอยู่ไหนเนาะ มาไหม
โอ้สุดยอดเลยนะคะ วัวมีแต่ตัวสมบูรณ์อ้วนๆเนื้อเยอะ โตไว